โอ๊ย
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ตาบอดหรือไง ทำไมเดินไม่ถูกทางอ่ะ
ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ พอดีผมไม่ได้ตั้งใจครับ
วันซวยอะไรวะเนี่ย
ผมผิดเองครับที่เดินไม่ทันระวัง ยังไงก็ขอโทษอีกครั้งนะครับ
คิดว่าขอโทษแล้วเรื่องจะจบเหรอฮะ
ผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับคุณ แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง เรื่องนี้มันถึงจะจบ
ยังจะกล้ามาถามอีกว่าต้องทำยังไง คุณดูสภาพคุณสิ เป็นแค่คนส่งอาหารต่ำต้อย มีปัญญาชดใช้เหรอเสื้อฉันต้องแพงนะฮะ
ทำไมคุณถึงพูดดูถูกกันขนาดนี้ล่ะ แล้วเสื้อคุณราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมโอนคืนให้ก็จบ ทำไมล่ะ ดูถูกคนส่งอาหารล่ะ
ใช่ แล้วไงอ่ะ แล้วเมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ จะชดใช้ค่าเสียหายให้ฉัน 5,000 อ่ะคุณมีไหม โอนมาสิ
นี่คุณ
ทำไม ไม่มีปัญญาเหรอ แต่ถึงมีปัญญาเงิน 5,000 เนี่ยก็คงเป็นเงินเดือนทั้งเดือนของคุณสินะ น่าสงสารจริงๆ
มา ผมสแกนจ่าย
จ่ายสิโอนเลย
มันก็แค่เงิน 5,000 ผมโอนไปเรียบร้อยละ ผมจะบอกคุณนะ คุณว่าคนส่งอาหารต้อยต่ำ แต่สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันต่ำกว่าคนส่งอาหารอีก คุณคิดว่าคุณส่งมาจากไหนล่ะ
เดี๋ยวก่อน พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง คุยกันให้รู้เรื่องก่อน
จะคุยอะไรอีก อย่างน้อยอาชีพที่ส่งอาหาร ก็เป็นอาชีพที่สุจริต ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ไม่เหมือนกับคุณ
ทำไม ฉันมาทำไม
คุณคงอยากได้เงินมากเลยสิ ถึงได้มาเรียกร้องขนาดนี้
นี่แกว่าใครอยากได้เงินฮะ เดี๋ยว นั่นรถแกเหรอ
ใช่ มีอะไรเหรอ
คุณก็เป็นแค่พนักงานส่งอาหารอะแล้วทำไม
ผมเป็นพนักงานส่งอาหารแล้วทำไมเหรอ ผมขอถามคุณหน่อย แล้วผมได้ไปปล้นใครได้ไปฆ่าใครไหม
ไม่ แต่ว่า
เออว่าแต่คุณทำงานอะไรอ่ะ ถึงดูสูงส่งขนาดนั้นเลย
ก็ยังดีกว่าคนส่งอาหารอย่างคุณละกัน ฉันทำงานอยู่ในออฟฟิศ ฉันบ่นนู่นอะ
ก็เป็นลูกน้องเขาเหมือนกันนี่ แล้วปกติเจ้านายคุณอ่ะ ได้ดูถูกคุณไหม
ก็ไม่นี่
ก็ใช่ไง แล้วปกติพนักงานออฟฟิศอันสูงส่งอย่างคุณอ่ะ เวลาหิว สั่งแก๊ปให้เขามาส่งบ้างไหม
ก็สั่งสิ
แล้วเวลาคุณเลิกงาน หรือเวลาคุณไปดื่มเหล้าอ่ะ คุณเมา คุณเรียกแก๊ปส่งคุณกลับบ้านไหม
เรียก ว่าแต่ที่คุณพูดมายืดยาวแบบเนี้ย คุณจะอธิบายอะไรหรอ
เปล่า ผมแค่จะบอกคุณว่า อาชีพไม่มีแบ่งสูงไม่มีแบ่งต่ำ จะได้มาก จะได้น้อย ทุกคนทำงานเพื่อแลกกับเงิน ยอมอดทนยอมเหนื่อย เพื่อแลกกับเงินมาดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว โปรดให้เกียรติทุกอาชีพด้วย ผมเป็นพนักงานส่งอาหาร ก็เป็นอาชีพที่ไม่ได้อับอายอะไร ขอตัว
เดี๋ยว เมื่อกี้เงินที่คุณโอนให้ฉันน่ะ ฉันโอนคืนให้คุณก็ได้
มันไม่จำเป็น เงินแค่เนี้ย ผมมีปัญญาจ่าย
ขอโทษนะ คือ ฉันเพิ่งเริ่มงานอ่ะ ฉันขอติดรถคุณไปลงหน้าปากซอยหน่อยได้ไหม
ผมว่าคุณอ่ะไม่เหมาะกับรถของผมหรอก กรุณายืนให้ห่างๆจากผมหน่อย